สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พาทุกท่านมากินแกงเห็ดบดครับนี่ครับ เห็ดบด เห็ดบดทางเหนือเรียกว่าเห็ดลมนะครับ แล้วก็มีน้ำพริกปลาย่าง ผักเม็กครับ รู้จักไหมผักเม็กนี่ครับ ยอดผักเม็ก แดงๆเลย นี่ผักเม็ก พริกครับ มา กินข้าวด้วยกันครับ นี่ ปั้นข้าวเหนียวก่อนเลย เย็นแล้วนะครับ เริ่มหิวข้าว ขอจ้ำน้ำพริกก่อนนะครับ นี่ อือหือข้าวติดมือ ขอสดก่อนนะครับ มา อือหือ อร่อยครับอร่อย รูดผักเม็กครับ ต้องรูดเป็นก้านแบบนี้นะครับ อือหือ นี่ แกงเห็ดบดเน้นๆ เห็ดบดนี่จะกินได้แค่ตอนหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวแล้วมีฝนตก คนโบราณเขาว่ากันมาแบบนั้นนะครับ อือหือ สุดยอด จ้ำครับจ้ำแจ่วครับ น้ำพริกปลาย่าง นี่ พริกอีกทีหนึ่ง มุดเข้าไป นี่ครับ พริกจิ้มน้ำพริก อือหือ โคตรเผ็ด รูดเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ อือหือ กินแบบตายอดตายอยากครับ เพราะว่าข้าวเที่ยง ไม่ได้กิน หิว นี่ครับ แกงเห็ดบด อือหือ ด้านหลังก็จะเป็นบรรยากาศ สนามฟุตบอลยามเย็นนะครับ อืม วันนี้ไม่มีนักเรียนมาเล่นเพราะว่าเขาไปทัศนศึกษากัน อ่า ส่วนเราเฝ้าโรงเรียนครับฮะเฝ้าโรงเรียนกับน้องหมา อืม เออใบแก่ก็เหนียวดีนะครับ แต่ใบหนุ่มๆจะหอมมาก อือหือ เข้ากันได้ดีครับ ผักเม็กกับเห็ดบด อือหือ แซ่บ อาจจะได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมานิดนึงนะครับ เพราะว่า โรงเรียนอยู่ใกล้ถนน วันนี้ค่ำแล้วนะครับเพิ่งมาถ่ายคลิปเพิ่งจะว่างนะครับนี่ แจ่วปลาย่าง อือหือ วันนี้ไปทุ่งนาไม่ทันนะครับ ถ้าไปทุ่งนาก็คงมืดนะครับ ถ่ายไม่ทันแน่ๆ ก็เลยขอเป็น ในโรงเรียน อือหือ แกงเห็ดบดเนี่ยนะครับ เป็นแกงที่ใช้วิธีทำง่ายๆนะครับ ทุบหอมทุบตะไคร้ ใส่เกลือใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่ อ่ะ เขาเรียกผักอะไรผักอีเลิศ นะครับ น่าจะผักอีเลิศนี่แหละ แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องตำเครื่องแกงตำอะไรนะครับ รสชาติเห็ดจะออกมาเอง อือหือ พริกจิ้มน้ำพริกเป็นอะไรไป เนี่ยเห็นไหมครับ แกงเห็ดเน้นๆ ทางบ้านผู้ชม เรียกว่าเห็ดอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอ่าทางนี้เขาเรียกว่าเห็ดบดนะครับเห็ดบด อ่า เห็ดบดจะออกแค่หน้าหนาวออกตามขอนไม้นะครับ อือหือ ยอดผักเม็ก ยอดผักเม็กนี่ รสชาติเขาจะฝาดฝาดหวานหวานๆนะครับ ให้อารมณ์ประมาณ คล้ายๆยอดมะม่วงแต่ไม่ใช่ครับ เปรี้ยวฝาดหวาน บอกไม่ถูกเหมือนกันครับ ถ้ายังไม่มีข้าวเย็นนะครับมากินแกงเห็ดบดด้วยกันครับนี่ นี่ครับเน้นๆ เห็ด อือหือ อืม อ่ะจิ้มแจ่วกันครับ ตอนนี้ยุงเริ่มชุมครับ โอ้โหกัดขามากเลยจะดิ้นมากไม่ได้ อือหือ นี่ อ่าทางบ้านเพื่อนๆมีไหมครับผักเม็ก อืม อื้อหือ สมแล้วนะครับ ที่ข้าวเที่ยงไม่ได้กิน พอมากินข้าวเย็นทีเดียว หิว กินเหมือนตายอดตายอยากเลยครับ อือหือ ข้าวก็ติดมือ นี่ นี่ครับพริกจิ้มพริก อ่าเคยเห็นไหมครับพริกจิ้มพริก อืม จะว่าไม่เผ็ดมันก็เผ็ดนะครับ <laughs> ขึ้นชื่อว่าพริกมันเผ็ดหมดเลยครับ มีแต่พริกหยวกอะครับที่ไม่เผ็ด อืม นี่ครับ เห็ดบดของเรา อื้อหือ รูดเลยครับ รูดไปทีละก้าน ไม่ไม่มีโอกาสได้ถ่ายวิธีทำนะครับ เพราะว่า รีบ เร่งเกินครับ เร่งไปเร่งมาขนาดมาถ่ายตอนกินก็ยังค่ำเลยนะครับ ขออภัยด้วย เนี่ยผักเม็กจิ้มน้ำพริก อืม เมนูบ้านๆของเรานะครับ อ่า ถึงจะอยู่ในโรงเรียนก็กินเมนูบ้านๆได้นะครับ อ่า ไปหาจากตลาดในหมู่บ้าน อืม นี่ รู้จักไหมครับ แกงเห็ดบด อืม ตอนนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ถ่ายไปถ่ายมา ค่ำไวมาก บางทีห้าโมงกว่าๆก็มืดแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าโรงเรียนอยู่บนเขาด้วย อือหือ ปั้นข้าวเหนียวแน่นๆ แล้วก็จิ้มครับ จิ้มน้ำพริก จิ้มแจ่วนะครับ สุดยอดเลยครับ นี่ แกงก็สแกงใส่พริกเหมือนกันนะครับ เผ็ดมาก ตอนนี้เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ อ่า อืม เดี๋ยวจะขอตัวก่อนนะครับ มันเริ่มมืดแล้วนะครับ มองไม่เห็น ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานครูเพี้ยนนะครับ คำนี้ก็จะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ เพราะว่าเริ่มมืดแล้วครับ นี่ครับ แกงเห็ดบดเน้นๆ ก่อนส่งท้ายครับ อือหือ นะครับ ตรงนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ